อ้าวแล้วครับก็มาติดตามเรื่องของตัวสกู๊ปพิเศษกันบ้างที่ได้มาฝากกันในทุกสัปดาห์นะครับวันนี้พูดถึงอำนาจแก้วเขียวแล้วกันเพราะว่านักเตะคนนี้ถึงแม้หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเลิกเล่นไปแล้วไปอยู่กับบางกอกกล๊าสเลิกเล่นไปจริงๆเนี่ยเขาก็ไปเล่นอยู่กับรังสิต
ค่ะ
เอฟ ซี เหมือนกับว่าเป็นหัวใจของทีมมากกว่าโอกาสในการลงเล่นเนี่ยมันอาจจะต่อเนื่องก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องไปเล่นเหมือนสมัยก่อนและ
ค่ะ ค่ะ
เล่นเพื่อประสบความสำเร็จไม่ใช่แต่ว่าเล่นเพื่อให้ เติมความสุขในชีวิตเพราะว่าเขาเล่นมาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดนับกับเป็นสโมสรเนี่ย
ค่ะ
เล่นสามสโมสรก็จริงตั้งแต่ธนาคารกรุงไทยมา บี จี แล้วก็มาอยู่กับรังสิต เอฟ ซี แต่ถ้านับจริงเนี่ยรากของทีมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรากฐานของธนาคารกรุงไทยหมดเลย
ก็เหมือนเป็นทีมเดียวกันนั่นแหละ
อ่าเหมือนกับเหมือนกับเล่นเล่นสโมสรเดียวนั่นแหละครับเพราะว่ายังอยู่ที่เดิมซ้อมที่เดิมๆ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับติดตามเรื่องราวของอำนาจแก้วเขียวได้ครับ
One Man One Club บุรุษแห่งวงการฟุตบอลที่เกิดและจบอาชีพนักค้าแข้งของตนเองกับสโมสรเดียว ซึ่งในไทยลีกนั้นมีนักเตะอยู่หนึ่งคนที่สามารถใช้สมญานาม One Man One Club ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เขาคนนั้นก็คืออดีตปราการหลังพันแกร่งแห่งสโมสรธนาคารกรุงไทยและก็บางกอกกลาส เอฟ ซี ที่ผ่านการลงสนามให้กับสโมสรรวมกันกว่า หนึ่งร้อย นัด ซึ่งแม้ว่าทีมจะมีการเปลี่ยนถ่ายจากทีมธนาคารกรุงไทยเป็นบางกอกกลาส แต่เขาก็ยังเป็นกำลังหลักให้กับทีมเรื่อยมา ณ อ่ำ อำนาจแก้วเขียว
เตะบอลอาชีพอะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับเล่นให้กับธนาคารกรุงไทยครับ ตอนนั้นก็ ยังเป็นบอล บอลถ้วยยังไม่มีบอลลีกครับมีถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคอถ้วยงออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเล่นให้กรุงไทยเล่นในนาม ถ้วยขอครับพอดีเรียนที่จบจากโรงเรียนสวนกุหลาบ ก็มีรุ่นพี่ที่เรียนที่มหาลัยรังสิตเขาแนะนำให้ไปไปคัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปแล้วก็ได้เล่นให้ธนาคารกรุงไทยตั้งแต่ปีสองห้าสามแปดครับ ก็ยังอยู่ธนาคารกรุงไทยก็เป็นสโมสรแรกครับที่แบบดูแลเราให้เงินเดือนให้อะไรมีความเอ่ออะไรอะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีครับ ก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วก็พอดีบางกอกกล๊าสมาเทคโอเวอร์ ก็เขาก็ดูแลเราอย่างดีครับก็เลยแบบ ไม่อยากที่จะ ย้ายไปที่อื่นนะครับ อ๋อตอนนี้ก็ พอดีทางผู้ใหญ่เขาให้ลงมาช่วยรังสิต เอฟ ซี ครับเล่นดิวิชั่นสอง ก็ตอนนี้ก็เป็น เอ่อเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นทั้งผู้เล่นด้วยครับเพราะว่ารังสิต เอฟ ซี ก็คือคล้ายๆกับทีมสำรองของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เหมือนกันครับแล้วก็ในอนาคตเด็กวันข้างหน้าครับเด็กพวกนี้ครับของรังสิต เอฟ ซี ก็อาจจะมาขึ้นมาทดแทน พวกชุดชุดใหญ่ที่อาจจะโรยลาลงไปครับ ก็ก่อนหนึ่งก็ ขอบคุณแฟนบอลครับของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับที่ให้กำลังใจผมแล้วก็ติดตามทีมสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าส เอฟ ซี มาตลอด ก็คือในช่วงซีซั่นนี้ครับที่จะแข่งก็คือรังสิต เอฟ ซี ทีมน้องอีกทีมหนึ่งของบางกอกกล๊าสนะครับ ก็ถ้าใครว่างนะครับของแฟนบอล บี จี นะครับก็ช่วยเข้ามาให้กำลังใจ รังสิต เอฟ ซี ได้ครับ
กว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพกับสิ่งที่น้าอ่ำได้ให้กับวงการฟุตบอลไทย ความรักหนึ่งเดียวที่มีให้กับฟุตบอลและก็สโมสรที่สังกัด ดังนั้นจึงคู่ควรแล้วกับการที่น้าอ่ำจะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของสโมสรได้อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง อำนาจแก้วเขียว One Man One Club ตัวจริง
อ่ะนั่นก็คือเรื่องราวพิเศษที่นำมาฝากกันสำหรับนักเตะหรือว่าเรื่องของแฟนบอลก็ตามนะครับก็จะมีเรื่องราวแปลกๆมานำเสนอกันก็ถือว่าสลับกันไปนะครับครั้งที่แล้วเราก็เคยพูดถึงเรื่องของแฟนบอลที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนทำพวงกุญแจนี่ก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ ใช่
ก็ติดไปเรื่อยๆตามเรื่องราวต่างๆที่เรารับทราบกันมาทีมงานก็จะออกไปเสาะหาเรื่องราวแปลกๆแบบนี้มาฝากกันครับพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวหลักจิตวิทยาที่ใช้ทั้งโค้ชกับนักเตะการสื่อสารกันถือว่าสำคัญนะครับในการทำงานเป็นทีมดังนั้นลองดูครับว่า ซิโก้ชูสองนิ้วให้กับเมสซี่เจบอกเวลาแล้วเขาพูดอะไรกันอีกนะครับสื่อสารอะไรกันทำให้ไทยประสบความสำเร็จในรายการปรีโอลิมปิกเดี๋ยวพบกับพี่บีครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ข่าวเข้มเกมบอล